สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูบัวกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tonkla Media ค่ะ วันนี้คุณครูบัวจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับไตรยางค์อักษร 3 หมู่ เด็กๆคะเด็กๆทราบไหมคะว่าไตรยางค์อักษร 3 หมู่เนี่ยคืออะไร แน่ ไม่ทราบใช่ไหมคะ มาค่ะ มาค่ะ คุณครูบัวจะบอกให้นะคะไตรยางค์อักษร 3 หมู่คือการแบ่งแยกเสียงของพยัญชนะตามหมวดหมู่ ซึ่งหมวดหมู่ที่ว่านี้เรามีด้วยกัน 3 หมวดค่ะ 1. อักษรสูง 2. อักษรกลาง และ 3. อักษรต่ำ มาค่ะ มาค่ะ มาเรียนรู้กันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอักษรสูงก่อน เด็กๆคะเด็กๆทราบไหมคะว่าอักษรสูงมีตัวอะไรบ้าง เด็กๆยังไม่ทราบใช่ไหมคะ คุณครูบัวมีเทคนิคง่ายๆนะคะ มาให้เด็กๆจำกัน เดี๋ยวเด็กๆมาฟังนะคะว่าเทคนิคการจำอักษรสูงมีอะไรบ้าง ไปค่ะ ไปชมกันเลย ค่ะ เทคนิคสำหรับการจำนะคะ อักษรสูง เด็กๆจำง่ายๆเลยค่ะ ผี ฝาก ถุง ข้าวสาร ให้ฉัน เด็กๆคงสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่า ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน เอ๊ะแล้วมันจะเป็นอักษรสูงได้อย่างไร มาค่ะ มาค่ะ เด็กๆมาเรียนรู้พร้อมคุณครูบัวเลยนะคะ ผี ผอผึ้งค่ะ ฝาก ฝอฝาค่ะ ถุง ถอถุง และถอฐานค่ะ ข้าว ขอไข่ และขอขวด สาร สอเสือ สอศาลา สอฤาษี ให้ หอหีบ ฉัน ชอชิง เรามาเช็คคำตอบดูนะคะ ว่าอักษรสูงของเรามีกี่ตัว มาค่ะเด็กๆคะ มานับพร้อมคุณครูบัวนะคะ ผี ผอผึ้งค่ะ ฝาก ฝอฝาค่ะ ถุง ถอฐาน และทอถุงค่ะ ข้าว ขอไข่ และขอขวด สาร สอเสือ สอศาลา สอฤาษี ให้ หอหีบ ฉัน ฉอชิงค่ะ เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่าอักษรสูงมีทั้งหมดกี่ตัว คำตอบคือ 11 ตัวค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ต่อไปนะคะเรามาพบกับอักษรกลางค่ะ อักษรกลางเด็กๆลองมาดูนะคะว่ามีทั้งหมดกี่ตัว มาค่ะ คุณครูบัวจะบอกเทคนิคง่ายๆให้นะคะ ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง เรามาลองนับดูนะคะว่ามีทั้งหมดกี่ตัว ไก่ตัวที่1คือกอไก่ค่ะ จิกตัวที่2คือจอจานค่ะ เด็ก คือดอเด็กและดอชฎาค่ะ ตายคือตอเต่าและตอประตักค่ะ บน คือบอใบไม้ ปาก คือปอปลา และโอ่ง คือออ่างค่ะ เด็กๆลองดูสิคะว่ามีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9เด็กๆตอบคุณครูบัวได้แล้วใช่ไหมคะว่ามีทั้งหมดกี่ตัว ตอบเลยค่ะ มีทั้งหมด 9 ตัว เก่งมากเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ เรามาเรียนรู้อักษรต่ำกันนะคะ อักษรต่ำ เราจะแยกเป็น ต่ำเดี่ยวและต่ำคู่ค่ะ เรามาเรียนรู้อักษรต่ำคู่ก่อนนะคะ เทคนิคการจำมีง่ายๆค่ะ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอักษรต่ำคู่มีทั้งหมดกี่ตัว มาค่ะ เรามาเรียนรู้พร้อมกันนะคะ พ่อ พอพาน พอสำเภา ค้า คอควาย คอคน คอละคัง ฟัน ฟอฟันค่ะ ทอง ทอทหาร ทอธง ทอผู้เฒ่า ทอมณโฑ ซื้อ ซอโซ่ ช้าง ชอช้าง ชอเชอ และ ห่อ หอนกฮูกค่ะ เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าอักษรต่ำคู่มีทั้งหมด 14 ตัว เอาเก็บไว้ดีใจนะคะ เพราะว่ายังมีอีกยังไม่หมด ต่อไปเรามาเรียนรู้อักษรต่ำเดี่ยวค่ะ ต่ำเดี่ยวนะคะ คือ งูใหญ่ นอน อยู่ ณ วัด มู ลี โลก เรามาเช็คกันนะคะว่าอักษรต่ำเดี่ยวมีทั้งหมดกี่ตัว งู งองูค่ะ ใหญ่ ยอหญิงค่ะ นอน นอหนูค่ะ อยู่ ยอยักษ์ค่ะ ณ นอเนนค่ะ วัด วอแหวนค่ะ โม มอม้าค่ะ ลี รอเรือ และลอจุฬาค่ะ สุดท้าย โลก ลอลิงค่ะ มีทั้งหมดกี่ตัวคะ ถูกต้องค่ะ มีทั้งหมด 10 ตัวค่ะ เมื่อกี้นี้ต่ำคู่มี 14 ตัว ต่ำเดี่ยวมี 10 ตัว 14 บวกด้วย 10 เท่ากับเท่าไหร่คะ ติ๊กตักติ๊กตักถูกต้องค่ะ 24 ตัว สรุปนะคะ อักษรต่ำมีทั้งหมด 24 ตัว เด็กๆคะเด็กๆ อย่าลืมเอาเทคนิคของคุณครูบัว ที่มีให้เด็กๆ ไปใช้กันนะคะ แล้วเด็กๆ จะจำไม่พลาดเลยเกี่ยวกับไตรยางค์อักษร 3 หมู่ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ